สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของเราครับ ช่องของเด็กผี LSW เด็กผีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของดราม่าของบัลลงดอร์เมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมาครับที่ทางบัลลงดอร์ได้ประกาศรางวัลบัลลงดอร์หลายรางวัลเลยเกิดขึ้นมา แต่มันมีดราม่าอยู่ 2 เรื่องที่ ผมเองก็ มีความคิดเห็นแตกต่างจากทุกๆคนเหมือนกัน เรื่องแรกเลยนะครับผมในเรื่องของดราม่ารางวัลของบัลลงดอร์ ที่ 1 ของบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับเป็นทาง ลิโอเนลเมสซี่ครับ ซึ่งอันดับที่ 2 เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เมสซี่ครับผมเมื่อได้รับรางวัลบัลลงดอร์ เขาได้พูดถึงเลวาน ในหนึ่งประเด็นที่ จุดติดขึ้นมา นั่นก็คือในเรื่องของบัลลงดอร์ในรางวัลของปีที่แล้วที่ไม่มีการจัดรางวัล เมสซี่ครับได้มอบรางวัลนี้ให้กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพราะว่า เมื่อปีที่ผ่านมา เลวานเว้ยแม่งระเบิดฟอร์มยิงกระจายเลย แต่ว่า ในปีที่ผ่านมากลับไม่มีการมอบรางวัลบัลลงดอร์ให้กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่ บุคคลหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดี ในเรื่องของการเตะบอลอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้การทำประตู การคว้าถ้วยแชมป์อะไรต่างๆทริปเปิลแชมป์มันไม่ได้หามาง่ายๆถูกไหมเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์สโมสรโลกหรือว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ UCL ไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ UCL นะก็มันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆสำหรับกองหน้าหนึ่งคนที่อยู่กับทีมทีมเดียวแล้วสร้างผลงานได้ขนาดนั้น คือเป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันที่ปีที่ผ่านมามันไม่มีการจัดรางวัลบัลลงดอร์ด้วยสาเหตุหลายๆอย่าง ลิโอเนลเมสซี่ครับเลยมอบรางวัลของปีที่แล้วถือว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้บัลลงดอร์ในปี 2020 ที่ผ่านมา ทีเนี้ย พอเมสซี่พูดถึง โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งคือในปีเนี้ย บัลลงดอร์ได้จัดรางวัลรางวัลหนึ่งขึ้นมาซึ่งเขาเรียกรางวัลตัวนี้ว่า กองหน้ายอดเยี่ยมประจำปี มันเหมือนกับรางวัลปลอบใจครับเพื่อนๆ ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้รางวัลที่เป็นกองหน้ายอดเยี่ยม ประจำปี ถ้าคิดในมุมกลับกันคือเฮ้ยแม่งในปีนี้ถ้าเกิดใคร ยิงเยอะสุดก็ได้รางวัลนี้เหรอ หรือว่า ใครที่ทำผลงานดีสุดแล้วได้รางวัลนี้เหรอ เป็นที่น่าถกเถียงกันครับในเรื่องของรางวัลกองหน้ายอดเยี่ยม ซึ่งมันเหมือนกับเป็นรางวัลปลอบใจให้กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ แล้วปีต่อๆไปล่ะมันจะมีรางวัลนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามีเฉพาะปีนี้ ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ควรได้บัลลงดอร์แต่เมสซี่กลับทำผลงานได้ดีกว่า เหมือนกับผลมันล็อกครับ ว่าเมสซี่ต้องได้ แต่ถ้าเกิดว่าคิดเฉลี่ยคะแนนใส่กันแล้ว คือ โดย สำนักข่าวชื่อดัง ต่างประเทศหลายๆสำนักข่าว ก็ไปทราบผลมาคะแนนของเลโอเนลเมสซี่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ห่างกันไม่เท่าไหร่ครับห่างกันแค่33แต้ม ถ้าเรามาตัวเฉลี่ยใส่กันครับผมเลวานได้เรื่องอะไรบ้างเมสซี่ได้เรื่องอะไรบ้างทำไมแต้มมันถึงห่างแค่33แต้ม ถ้าในมุมมองของผมเองนะ เลวานเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมหนึ่งคน คือถ้าบอลอยู่ในเท้าเขา ในกรอบเขตโทษเมื่อไหร่เขา มีเรื่องไง มีโอกาสในการผลิตสกอร์จบสกอร์ได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลการโหม่ง การสอดเข้าไปทำประตูเขาทำได้เสมอสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แล้วเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับยิงประตูถล่มทลายมาก แต่ในเรื่องของการปั้นเกม การแอสซิสต์ อันนี้ต้องยอมรับว่าอันนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของส่วนร่วมกับเกม โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็เลยจะน้อยไปหน่อย ส่วนของเรียวเมสซี่ครับ เขาเป็นศูนย์หน้าที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เขาเป็นปีกที่สามารถจบสกอร์ได้ ปั่นฟรีคิกลูกนิ่งจุดโทษอะไรต่างๆเป็นของเขาหมด เขาจึงทำสกอร์ได้เรื่อยๆ แล้วผลงานในเรื่องของการแอสซิสต์การปั้นเกมของเขาดีมากสำหรับเรโนเมสซี่ และมีหนำซ้ำครับถ้วยแชมป์นะครับหรือว่า <coughs> ถ้วยกับสโมสร ถ้วยกับทาง ทีมชาติ เรียวเมสซี่คว้าเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโคปาเดเลใช่ไหมของบาร์เซโลนาเขาก็ได้ หรือว่าที่พีคสุดเลยก็คือแชมป์โคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินา เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดมาตัวเฉลี่ยใส่กันแล้วนะครับ สำหรับผมนะคะแนนมันเท่ากันเลย แต่คะแนนมันห่างที่33แต้มอันนี้ ขึ้นอยู่กับคนให้คะแนนละว่าเขามองในมุมไหนน้ำหนักมากน้อยกว่ากัน เพราะว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงเยอะ แต่แอสซิสต์น้อย การปั้นเกมอาจจะไม่มีแต่เลโอเมสซี่ยิงเยอะแต่ไม่เท่าเลวานแต่การปั้นเกมการแอสซิสต์เขามีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของถ้วยแชมป์ เมสซี่ได้เยอะกว่าถ้าเป็นผมเองผมเป็นคนเลือกหนึ่งคนในผู้ตัดสิน ผมก็จะให้ทางเลโอเมสซี่เหมือนกัน เพราะว่าเมสซี่ครับ ฟอร์มได้ค่อนข้างดีในเรื่องของปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะย้ายมา ร่วมทีมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ มันเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นที่มีการถกเถียงกัน เพราะฉะนั้นถ้าตามความคิดของผมเลยนะผมจะให้เลโอเมสซี่เหมือนกัน โรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้ปีที่ผ่านมายิงเยอะก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการปั้นเกมการแอสซิสต์มันยังน้อย แล้วเรื่องของถ้วยแชมป์ครับเอาไปวัดกันแล้วมันสู้ของเมสซี่ไม่ได้ แต่คะแนนมันก็ยังเสมอเสมอกันอยู่ดี ส่วนดราม่าเรื่องที่2ครับ ในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโด มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับผม เขาพูดในเรื่องของรางวัลบัลลงดอร์ ว่า ถ้าเกิดคริสเตียโนโรนัลโดครับ ไม่ได้รางวัลบัลลงดอร์เท่ากับลิโอเนลเมสซี่เขาจะไม่เลิกเล่นบอลเขาจะไม่เลิกเตะบอลเป็นอันขาด โดได้ทวีตคืนเลยครับ ว่าการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งได้รางวัลบัลลงดอร์ถือว่าเป็นรางวัล ยอดเยี่ยมในการ ทำอาชีพฟุตบอล1รางวัลมี1ปีเท่านั้น เขา ไม่ได้คิดถึงรางวัล โดคิดถึงในเรื่องของการทำผลงานให้กับทีมนะครับผมการเป็นส่วนหนึ่งในทีมมากกว่าเขาจะทำผลงานได้ดีให้ดีที่สุดกับทีม ประเด็นเนี้ยผมถ้าตามมุมมองของผมนะ นักข่าวคนนั้นแม่งไม่น่าพูดครับ มันทำให้โดฉุน ถ้าเป็นผมผมก็ฉุนนะ คือการขับเคี่ยวรางวัลบัลลงดอร์นะครับมันเป็นแรงผลักดันให้กับนักเตะคนหนึ่งได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนมาแซะเราอะว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันไม่เลิกทำงานหรอกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นหัวหน้า ไอเนี่ยมันไม่เลิกทำงานหรอกถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ดีกว่านี้ ถ้าเป็นผมผมก็ฉุนครับ ฉุนแน่ๆ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่นักข่าวไม่น่าพูดหรอก แต่ก็จังว่าครับคอนเทนต์เรื่องของโดเอาไปขายยังไงมันก็ได้ตังค์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นผมนะผมเป็นโดผมฉุนเหมือนกันผมก็ทวิตคืนเหมือนกัน ประเด็นเนี้ย ถือว่าหนาหูพอสมควรสำหรับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกับนักข่าวคนนี้ ต้องรอดูข่าวต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมนะครับเด็กผีคืนนี้นะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลตี 35นะครับผม ยังไงเราก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเราจะเชียร์ทีมของเราต่อไป เจอกัน พรุ่งนี้หลังเกมครับ สวัสดีครับ